สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมจะมาบอกทุกคนนะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่กำลังจะหมดระยะเวลาในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไปดูกันเลยนะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่กิจกรรมพิเศษต้อนรับการปรับปรุงร้านค้าใหม่นะ พิเศษต้อนรับการปรับปรุงร้านค้าใหม่ รางวัลเชื่อมต่อรายวัน Open แค่เชื่อมต่อเกมทุกวันก็สามารถได้รับทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่น ไมล์เลยเหรอระยะเวลากิจกรรมนะคะ คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าทุ่ม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาไทยนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เราจะต้องเข้ามาล็อกอินทุกวันนะคะ แล้วเราก็จะได้ของนะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราก็มีโอกาสที่จะได้กิจกรรมเหรียญตาชาคาทูโชติช่วง กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพดำรงชีวิต สาม แล้วก็ใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินมานะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ ซึ่งในเว็บนะเขาก็จะมีไอเทมนะคะที่เราสามารถซื้อได้ด้วยใหม่นะคะ บอกด้วยนะ แล้วก็ไอเทมที่เราสามารถใช้กิจกรรมเหรียญตาชาคาทูโชติช่วงแลกเปลี่ยนได้นะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมระบายไมค์ครั้งใหญ่นะคะ ถึงเวลาใช้ไมค์แล้วนะ แต่กิจกรรมอันนี้จะอยู่ในส่วนของกิจกรรมถึงเวลารับไมค์แล้วนะคะ รับไมค์จากภารกิจท้าทายรางวัลเชื่อมต่อรายวันและสินค้าเพร์ลดูสินะคะ ภารกิจท้าทายไมค์เพียงเชื่อมต่อเกมก็จะได้รับไมค์ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน ไมค์กิจกรรมอันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีเวลาไทยนะคะ อันนี้เรารับไม่ได้แล้วนะ ส่วนรางวัลเชื่อมต่อรายวันทีละนิดทีละหน่อยเชื่อมต่อเกมในทุกๆวันแล้วรับสูงสุด หนึ่งหมื่น ไมล์นะคะ ซึ่งกำลังจะหมดในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีเวลาไทยนะคะ อันนี้ก็วันสุดท้ายที่รับได้ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ซึ่งก็หมดระยะเวลาไปแล้วนั่นเองนะ ส่วนในส่วนของกล่องเพร์ลนะคะ ตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อได้นะคะ เพราะกล่องเพร์ลเขาจะแถมไมค์ด้วยนะ ก็จะมีสินค้านะคะ เป็นรายเดือนกล่องเพร์ลสุดพิเศษ หนึ่ง รวมกล่องสนับสนุนการเดินทาง หก อันนะคะ ไมค์ที่ได้รับจะได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไมค์ รายเดือนกล่องเพร์ลสุดพิเศษ สอง นะคะ รวมกล่องสนับสนุนการเดินทาง หนึ่ง อันนะคะ ไมค์ที่ได้รับจะเป็น สามพัน ไมค์นะคะ ซึ่งกิจกรรมการซื้อกล่องเพร์ลแล้วแถมไมค์เนี่ยก็จะหมดในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ กิจกรรมที่หมดนะคะ ที่เกี่ยวกับไมค์นะ ก็มีเท่านี้นะคะ ต่อไปนะ กิจกรรมนะคะ ตามหาไอเทมแปลกประหลาดที่วิญญาณเอพิฟูจอมมั่วซั่วหว่านไว้ ตามหาไอเทมแปลกประหลาดที่วิญญาณ April Fool จอมมั่วซั่วหว่านไว้นะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ The Caprion Times ไอเทมแปลกประหลาดที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นเป็นฝีมือของวิญญาณ April Fool งั้นหรอ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา Caprion Times รายงานว่าได้รับข้อมูลจากนักผจญภัยว่ามีไอเทมแปลกประหลาดปรากฏขึ้น ทั่วทุกแห่งในโลก Black Desert ตามคำเล่าของผู้ให้ข้อมูลเอกลักษณ์ของไอเทมดังกล่าว คือการเปลี่ยนชื่อของไอเทมที่มีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นชื่อแปลกๆ เช่นข้าวต้มสูตรดั้งเดิมบาเลนอส นาฬิกาย้อนวัย และสามารถเก็บได้จากทั่วทุกที่ในโลก Black Desert ด้วยความหลากหลายช่องทาง จากการสืบสวนเปิดเผยว่าไอเทมแปลกประหลาดเหล่านี้เป็นการวางแผนขึ้นเพื่อแกล้งเล่นของวิญญาณ April Fool เพื่อฉลองในวันที่ หนึ่ง เมษายน โดยก่อนหน้านี้วิญญาณ April Fool ก็เคยมีการหว่านไอเทมเบญจะซอยโอเกอร์มาก่อนเช่นเดียวกัน ไอเทม April Fool แกมาจากไหนกันนะ ท่านสามารถรับไอเทมที่มีวิญญาณ April Fool จอมมั่วซั่วหว่านไว้ได้ด้วยการทำกิจกรรมต่างๆ ในโลก Black Desert แน่นอนว่าตอนนี้เองก็ด้วย ถ้าเรากำจัด monster นะคะ เราจะได้รับในอัตราที่กำหนดนะ จะมีกล้องส่องทางไกลของลาฟี่ Baby Mountain นะคะ แผนที่ของนักไขคดีแสนยุ่งยาก เข็มทิศของลาฟี่เบดเมลเทน กิจกรรมเปลวไฟปริศนา ไอเทมนะคะที่เราสามารถรับได้จากการดำเนิน quest กระทันหันกับดันดีไซน์จอมขี้เล่นนะคะ จะมีกิจกรรมสร้อยเปรอะของนักผจญภัย มีกิจกรรมกล่องอาหารปริศนา แล้วก็น้ำหนักสูงสุดนะคะ ห้าสิบ แอล ที นะ เมื่อจัดส่งสินค้าราชวังแปรธาตุ หรือทำอาหาร หรือค้าขายปลา จะสามารถรับ quest กระทันหันดันดีไซน์จอมขี้เล่นได้ในอัตราที่กำหนดนะคะ ต่อไปนะคะ รับจากการกวาดล้างกามอสและเก็บรวบรวม เมื่อเรากำจัดกามอสนะคะ เราจะได้กิจกรรมร่องรอยของกามอสนะ เมื่อเราเก็บรวบรวมนะคะ ในอัตราที่กำหนดนะ เราสามารถได้กิจกรรม เข็มขัดเปอะเปื้อนของนักผจญภัยนะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่เราสามารถรับในอัตราที่กำหนดได้เมื่อเปิดไอเทมกิจกรรมในวัน April Fool นะคะ ถ้าเราเปิดกิจกรรมสร้อยเปอะเปื้อนของนักผจญภัย เราจะได้เบญจรงค์สร้อยมาโนด ถ้าเราเปิดกิจกรรมเข็มขัดเปอะเปื้อนของนักผจญภัย เราจะได้เบญจรงค์เข็มขัดมาโนด ถ้าเราเปิดกิจกรรมกล่องอาหารปริศนา เราจะได้ข้าวต้มสูตรดั้งเดิมบาเลนอส ถ้าเรา เปิดน้ำหนักสูงสุดเหรอ ห้าสิบ แอล ที เราจะได้น้ำหนักสูงสุด หนึ่งร้อย แอล ที หรือน้ำหนักสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอล ที อันนี้ก็ยังแปลกใจอยู่นะ อันน้ำหนักสูงสุดนะคะ ต่อไปนะคะ รับ quest กิจกรรมผ่านตัว O นะ และภารกิจท้าทายตัว Y นะคะ รางวัลสำเร็จ quest ต่อเนื่องนะ กิจกรรมผลงานชิ้นเอกของแท็กโทนนะคะ เราจะได้ทด เคลแม็กเซอร์ดวงดาวรัตติการได้จุดทศนิยมนะคะ และรางวัลภารกิจท้าทายในตัว Y นะคะ ในตัวละครทั่วไปเมื่อบรรลุเลเวล หกสิบ เราจะได้นาฬิกาย้อนวัยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นไอเทมที่รับจากการแลกเปลี่ยนไอเทมวัน April Fool กับ เอ็น พี ซี นะคะ เมื่อเราไปตีกามอสนะ แล้วเราได้กิจกรรมร่องรอยของกามอสนะคะ เราก็ไปนำไปแลกนะคะ กับคาคุโอ เราจะได้ไตของกามอสนะคะ ไม่ได้ใจเธอเอาไตฉันไปก่อน <laughs> เมื่อเรานะคะได้กิจกรรมเปลวไฟปริศนามานะคะ ก็ให้เราเอาไปแลกเปลี่ยนกับทานันอันเดอร์โฟรนะ เราจะได้ดอกไม้ไฟชวนฝันนะคะ แล้วเขาก็จะมีตารางนะคะ อธิบายนะว่ารายการไอเทมที่สามารถรับได้เมื่อเปิดจะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยนะ เมื่อใช้งานไอเทมจะสามารถรับไอเทมได้หนึ่งชนิดในอัตราที่กำหนดนะคะ เริ่มที่ไอเทมแรกเลย กิจกรรมสร้อยเปื้อนเปื้อนของนักผจญภัย ไอเทมที่เราสามารถรับได้จะมีเบญจรงค์สร้อยมาโนดนะคะ แล้วก็สร้อยมาโนดนะ กิจกรรมเข็มขัดเปื้อนเปื้อนของนักผจญภัย ไอเทมที่สามารถรับได้นะคะ ก็จะเป็นเบญจรงค์เข็มขัดมาโนด แล้วก็เข็มขัดมาโนดนะคะ กิจกรรมกล่องอาหารปริศนา ไอเทมที่สามารถรับได้จะเป็นข้าวต้มสูตรดั้งเดิมบาเลนอส และข้าวต้มสูตรดั้งเดิมดันบอลนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของน้ำหนักนะ น้ำหนักสูงสุดนะคะ ห้าสิบ แอล ที เป็นไอเทมที่สามารถเปิดได้นะคะ เมื่อเปิดออกมานะ ไอเทมที่เราสามารถรับได้นะคะ ก็จะมี น้ำหนักสูงสุด ห้าสิบ แอล ที นะคะ เมื่อเปิดใช้งาน น้ำหนักสูงสุดจะบวก ห้าสิบ แอล ที ซึ่งน้ำหนักนี้นะคะ จะใช้นะคะ เป็นเวลา หกสิบ นาทีนะ หรือเมื่อเราเปิดน้ำหนักสูงสุด ห้าสิบ แอล ที นะคะ เราก็มีโอกาสได้น้ำหนักสูงสุด หนึ่งร้อย แอล ที นะ ซึ่งเป็นไอเทมที่สามารถเปิดได้อีกนะคะ เมื่อเราได้น้ำหนักสูงสุด หนึ่งร้อย แอล ที มาแล้วนะคะ เมื่อเราเปิดออกมานะคะ เราก็มีโอกาสที่จะได้ ใช้งานนะคะ น้ำหนักสูงสุดบวก หนึ่งร้อย แอล ที ก็ได้นะคะ ซึ่งน้ำหนัก หนึ่งร้อย แอล ที เนี่ย เราก็จะได้ใช้เป็นเวลา หกสิบ นาทีนะ หรือว่าเราอาจจะเปิดได้น้ำหนักสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แอล ที เลยนะคะ ไอเทมนี้ก็สามารถขายได้ที่ร้านค้านะคะ เป็นน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ แอล ที นะ ต่อไปนะคะ วิธีเอาคืนการแกล้งเล่นของวิญญาณ April Fool วิธีที่ดีที่สุดในการเอาคืนการแกล้งเล่นของวิญญาณ April Fool ก็คือการตามหาไอเทมแปลกประหลาดที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดให้เจอ เพื่อช่วยเหลือนักผจญภัยที่อาจจะยังหาไอเทมบางชิ้นไม่เจอ เราจึงได้เตรียมของสนับสนุนเพื่อช่วยให้ท่านรับไอเทมวัน April Fool ได้เอาไว้ค่ะ จะเป็นรายการที่มอบทางจดหมายนะ ของสนับสนุนที่จะช่วยในการรับไอเทมวัน April Fool จะถูกส่งทางจดหมายนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลารับจดหมายนะคะ จะเป็นภายในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะคะ ของที่จะได้นะก็จะมีคัมภีร์โอมูลระดับสูงสุด สาม อันนะคะ คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทม ห้า อัน หนังสือเคล็ดลับของฟอริน ห้า อันนะคะ ต่อไปนะของขวัญเล็กๆที่วิญญาณเอพิฟูเตรียมไว้ให้นักผจญภัย ไอเทมแปลกประหลาดที่นักผจญภัยทุกท่าน รวมพลังกันหากันเจอทีละชิ้น หากไอเทมแปลกประหลาดเผยโฉมสู่โลกเป็นจำนวน สิบ ชนิดขึ้นไป วิญญาณเอพิฟูจะมอบของขวัญหนึ่งเซตให้ทางจดหมายเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยล่ะค่ะ จริงสิ แม้จะมีเพียงหนึ่งท่านที่หาเจอ สิบ ชนิด ของขวัญก็ยังจะถูกส่งไปยังนักผจญภัยทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คกล่องจดหมายด้วยล่ะ รายการที่จะมอบทางจดหมายให้เรานะคะ ก็จะมีของขวัญที่วิญญาณเอพิฟูฝากไว้ จะถูกส่งทางจดหมายนะคะ ก็คือกดเข้าไปในตัว B นะ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ระยะเวลาการรับจดหมายนะ จะต้องรับนะคะ ภายในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะคะ ก็จะมีคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทม ห้า อัน หนังสือเคล็ดลับของฟอริน ห้า อัน กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ V หนึ่ง อัน หินครอน สามร้อย อันกล่องคัมภีร์โอมูลระดับสูงสุด หนึ่ง อันนะคะ ซึ่งเราก็ลุ้นกันเนาะว่าจะมีนักผจญภัยนะคะ หนึ่งท่านที่ สามารถหาครบนะคะ สิบ ชนิดขึ้นไปหรือเปล่า หรือแค่ สิบ ชนิดนะคะ เขาก็จะแจกของให้เราทุกคนที่เล่นเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมแจกของที่น่ารักดีนะ เพราะว่า ชื่อเขาก็ตั้งมาน่ารักดีนะ Baby Mountain อะไรแบบนี้นะคะ ไตของกามอสด้วยนะ ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่กำลังจะหมดระยะเวลานะคะ ในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ ทุกคนก็สามารถยังไปทำกันได้นะคะ ก็ลองไปเก็บสะสมดูนะ เพราะว่าปีนี้เขาก็แจกเยอะเหมือนกันนะคะ ในวัน April Fool นะ ของมาเต็มเลยนะคะ ให้เราเก็บสะสมกันนะ เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆอีก หรือกิจกรรมที่กำลังจะหมดระยะเวลา เราจะมาบอกทุกคนนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม ลิงก์ทุกกิจกรรมเราก็จะแปะไว้ให้ในช่องเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้เราไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย